สวัสดีครับวัยรุ่น TikTok Facebook และ YouTube ทุกคนนะผมนะ วันนี้มี 125 S หัวถึกจัดสภาพมาให้ดู 1 คันนะผม คันนี้ 25,500 บาท เล่มเอกสารครบโอนนะผมนะ มาดูอะไรเลย ชุดสีเบิกนะผมนะ สีฝาแข็งนะ ไล่น็อตเลดนะผมนะช่ำๆเลย นี่ครับท่อเป็นท่อผ่าหมกเดินคอสวยๆนะผมนะ ดูชุดหน้า นี่ครับเอาอันนี้ไปแบบไวๆนะ เบิกครับผม จานเบิกน็อตเบิกล้อยางขึ้นใหม่นะ ดุมเบิกนะผม นี่ครับ รอๆเลย นี่ไม้เบิกนะ นี่ครับสวิตช์ไฟเบิก นี่ครับผม สวยๆเลยนะตะกร้าเบิก โอเคมาดูรอบๆคันก่อน นี่ครับประมาณนี้นะ โอเคช่ำๆเลย สวยๆ โอเคครับ เบิกเยอะนะ มาดูรถก่อนได้ 25,500 บาท อันนี้เป็นลูกในไซส์นะผมนะ เพิ่มไซส์ โอเคครับ มีท่อผ่าใบเดียวคาบูเดิมฟังเสียงเลย ครับ นี่ครับ ไม่ดังไม่ควันนะ เงียบๆนิ่มๆ พร้อมใช้งานนะ บอกเลยว่าคันนี้รับประกันนะว่าพร้อมใช้ นี่ครับรอๆเนียบๆระบบไฟไม้ติดครบ ขึ้นทุกจุด นี่ไฟลงไฟเลี้ยว ขึ้นหมดนะ นี่ครับ รอๆกันไปเลย ชอบจริงลิงก์หน้า TikTok มานะผมนะ Facebook ผมจิรายุเว้นวรรคบิวเว้นวรรคปลีกำนะผมนะ คันนี้ 25,500 บาท ฝากโกดัง125ลพบุรีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ